สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับอืมอืม
ครับผม
อ่าฮัลโหลอ๋อสวัสดีนายช่อนะครับแล้วก็
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ป๋าจองฮะ
ครับ
ให้เรียก
แล้ว
ผม
ว่าอะไรดีให้เรียกว่าอะไรดีเออเผื่อโทรมาครั้งหน้าจะ
ก็
อ่า
เออเดี๋ยว
ได้ทักกันถูก
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งเรียกเลยฮะเดี๋ยวให้ผมพูดก่อนเดี๋ยวผมลืม
อ่
เออเอาเอา
ทีนี้
า
เอาเอาเอา
<laughs> อ่ะทีนี้เอ่อแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับโอ้โหก็จัดกันมาราธอนเหมือนกันนะฮะช่องนี้
อืม ก็เนี่ยอย่างนี้แหละมีแต่คนมีปัญหาเนี่ยช่องนี้มันช่องมันช่องคนมีปัญหานะครับเออ
นี้ ครับครับก็ผมก็โทรครั้งแรกนะฮะก็เลยเอออยากจะพูดคุยนิดหน่อยเพราะว่า
ยินดียินดีอืม
แต่ก่อนเนี่ยฟัง ฟังเนี่ยส่วนใหญ่จะฟังช่องของสนามหลวงสองศูนย์ศูนย์แปด
อ่
เออ
นะครับ
าครับ
อืม
แล้วทีนี้ลุงสนามหลวงเนี่ยเขาชอบจะเรียกว่าเรียกว่านาช่อนาช่อผมก็คิดว่านาช่อเป็นใครอะนะฮะ
อืม
อ่า
ก็ก็ก็เลยก็เลยเพิ่งเพิ่งจะมารู้ช่วงช่วงหลังๆนี่เอง
เออ อืม
อ่า
นะฮะ ใช่ครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยสั่ง สั่งสั่งเสื้อดำด้วย ของสหพันธรัฐ
อืม
อ๋
ไทยเนี่ย
อ๋อ
นะครับผ่านยายดาวเนี่ย
อ โอ้ฟังนานนะฟังนานเหมือนกันนะอืม
ยายดาว ฮะยายดาวที่อยู่พระโขนงเนี่ยนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ไปถูกขังที่เกียรติสโกมลกับเขาหรอก
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนั้นล็อตผมมันยังมาไม่ถึง
อ่า อ่
อืม
นะฮะก็เลยรอดไปไม่ได้ไปเ
า
อ๋ออืม
ข้าค่ายกับเขา
อ๋อ
อ่าทีนี้ มารู้จักวงไฟเย็นเนี่ยช่วงปีห้าหกอ่ะ
อืม
ที่ไปเล่นอยู่ที่หน้ารามคำแหงอ่ะนะครับตรงหอนาฬิกา
อ่า
อ๋ออืมอืม
เออ ใช่ฮะตอนนั้นเนี่ยรู้จักว่าเป็นวงไฟเย็นแต่ยังไม่รู้จักใครนะครับ
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าผมทำงานที่นั่นเป็นปีแรก
อืม
อ่า
อืมอืม
ก็เลยนี่แหละฮะก็เลยตอนหลังมาก็เลยมาฟังของไฟเย็นที่ช่องของนายช่อเนี่ยแหละนะ
ครับผมอืมอืมอืม
อ่า
ครับครับครับก็เลย อ่ะมาแนะนำตัวแค่นี้แหละนะครับเพราะ
อืม
ครับ
ว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวจะได้แยกย้ายกันไปส่วนเรื่องอื่นเราค่อยว่ากันทีหลัง
อ่า
อ่ามีประเด็นอะไรบ้างเนี่ย
เอาแค่นี้เหรอมีประเด็นอะไรเตรียมมาอะไรมาเนี่ยตกโดยอืม อืม
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรครับวันวันหลังก่อนก็ได้เอาวันนี้เอาแค่นี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะค่อยมาคุยกันใหม่เนาะเ
อืม อ่าได้ได้
อ๋อแนะนำ
พราะ
ได้ได้
ตัวก่อนแนะนำ
วันนี้ก็ดึก
อืมอืม
ตัวก่อนแล้วจะให้เรียกสหายอะไร
ครับครับเนี่ยขอบคุณมากนะครับที่
เรียกสหายอะไรเรียกสหายอะไร
เออ โอ้ไม่รู้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าผมยังไม่ได้ฟังเดี๋ยวแล้วแต่นะช่อจะเรียกแล้วกัน
โอเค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 รับทราบรับทราบ
โอเคโอเค
โอเคครับครับ
รับทราบรับทราบอืม
โอเค
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับครับ
อืม ยินดียินดียินดี
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ
ครับ
อ๋อมาแนะนำตัวเฉยๆ
เอามาแนะนำตัวเดี๋ยว
แนะนำตัวก็ไม่ได้อีกเพราะว่าไม่รู้ชื่ออะไรนะ
แนะนำตัวก็ไม่บอกว่าชื่ออะไรแล้วจะเรียกยังไง
<laughs> เออ